ผลงาน กุ้งโลหนึ่ง หมดแล้วนะครับ คนนี้
อืม
กินอยู่คนเดียว
ไม่นะ
ไม่นะ
คนกินกลับไปแล้ว
ส่วนผม ส่วนผม กินแค่ห้าตัวพอกลัวแพ้ อือหือ ผลงาน <laughs> ใช้กดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ปิ๊วปิ๊ว
ลุกไม่ขึ้นอิ่มมาก
ลุกไม่ อิ่มมาก บ๊ายบาย
ทีหลังจะไม่กินขนาดนี้แล้วนะคะ
นี่นะครับกุ้ง
ค่ะ
ตัวใหญ่ ดูว่าวันนี้กินยาแก้แพ้ไปแล้ว ว่าจะแพ้กุ้งอีกหรือเปล่า ดูนะวันนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆ ไข่เจียว ข้าว ตัวใหญ่ๆ คนขายบอกว่าอย่าอย่ากินหัวมันส่วนมากจะแพ้หัวกันว่างี้
ค่ะ
นี่ ตัว แพ้กุ้ง จะลองกินกุ้งยากินยาแก้แพ้แล้วล่ะ นี่
ดูนะคะ หรือจะจิ้มอันนี้ดี
กินมันไหนก็ได้ ได้หมด กินอย่างน่าอร่อยเลย <laughs> มีกล้ามด้วย อืม
เลือกตัวนี้ดี
โลสองร้อยห้าสิบนะครับ กุ้งมันน็อกอะครับ
ใหญ่มาก
แต่ก็ยังไม่ตายครับ ตัวใหญ่ โลนึงครับ มาโลนึงน้ำจิ้มมีสองแบบทำเองแบบหนึ่งแล้วที่ร้านแบบหนึ่ง อืม นี่ให้คนกินหัวไปก่อน <laughs> คนกินไม่แพ้กุ้งก็ต้องคนนี้
ชนะทุกอย่าง
<laughs> กินอย่างอร่อยเลย อือหือ หวานเลย อืมตรงนี้สิครับ กุ้งย่าง
กุ้งเผา
กุ้งเผา อืม
กินก่อน
<laughs>
กินเถอะ
กินเถอะกินเลย อืม กินก่อนเลย แซ่บแซ่บ นี่
หวานมาก
หวานมาก
อืมกินเถอะ
อืม
ไข่เจียว
ดูผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวดูผลลัพธ์ตอนกินเสร็จแล้วนะครับ ว่าจะแพ้ว่ากินยาแก้แพ้ไปแล้วล่ะ นี่ครับ โลนึง ดูคนกินนะ <laughs>
นานๆได้กินนะเนาะ มันอร่อยตรงมันกุ้งนี่หัวกุ้ง
อืม ดูคนกินแล้วไม่แพ้
ไม่แพ้
เรากินไปแล้วห้าตัวดูว่าจะแพ้เปล่า
ชนะทุกอย่าง
อืม ให้ให้หมดเลย ได้เยอะอยู่โลนึง
เยอะมาก ลืมนับมันยี่สิบตัว
อืม
น้ำจิ้มทำเอง อันนี้แบบซื้ออันนี้แบบทำเอง นะคะจิ้มเลยจิ้ม ใกล้ๆหน่อยสิคะใกล้ๆ
อืมกินอย่างอร่อย
อร่อยลำแต้ลำว่า
อืม มาดูผลเดี๋ยวดูตอนใกล้ๆจะหมดละ ผลงาน กุ้งโลหนึ่ง หมดแล้วนะครับ วันนี้
อืม
กินอยู่คนเดียว
ไม่นะ
ไม่นะ
คนกินกลับไปแล้ว
ส่วนผม ส่วนผม กินแค่ห้าตัวพอกลัวแพ้ อือหือ ผลงาน <laughs> ใช้กดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย ปิ๊วปิ๊ว
ลุกไม่ขึ้นอิ่มมาก
ลุกไม่ อิ่มมาก บ๊ายบาย
ทีหลังจะไม่กินขนาดนี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย